วันนี้พาเดิน มาดูโคมไฟนะครับ อันนี้ภาคกลางวัน กลางคืนคงจะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเดินจากคลองโอ่งอ่างเข้ามา ตอกชุมชน Chakkrawat Samphan นะครับ มาออกถนนจักรวรรดิ จะเห็นความสวยงามของโคมไฟ ผมว่ากลางคืนเนี่ยคงจะสวยมากเลย แต่ว่าเสียดายไม่ได้ไปกลางคืนนะครับ จะเห็นความเก่าแก่แล้วก็ การจัดสรร ความเก่าแก่ของตัวอาคารที่อยู่ด้านข้างไปซึ่งผสมผสาน กับเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยปัจจุบันนะครับ ก็มีความสวยงาม แล้วก็จะมีรูปมีเรื่องราวประกอบนะครับว่าสถานแห่งนี้ ครับ มีความเป็นมาอย่างไรและอดีตเป็นมาอย่างไร นะครับ ใช้เวลาเดินสั้นๆนะครับ คลิปนี้คลิปก่อนหน้านี้เป็นที่เป็นขนมไข่นะครับ ซึ่งอยู่ด้านฟากที่จะออกไปทางถนนจักรวรรดิแล้ว อันนี้ผมเดินจากทางปากทาง ของโอ่งอ่างมา ก็จะเห็นให้ชมความสวยงาม ตอนแรกว่าจะทำเป็นคลิปรวมแต่ดูแล้วน่าจะแยกอย่างนี้ดีกว่า เชื่อว่าในกลางคืนจะสวยมากนะครับ น่าจะเป็นแหล่งที่สำหรับให้กับนักท่องเที่ยวมาได้ถ่ายรูปกัน แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศของโอ่งอ่างตอนนี้ก็ยังมีร้านอาหารอยู่นะครับ ร้านหลักๆอยู่หลายร้านเหมือนกัน จะไม่บูมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อันนี้ใครอ่านภาษาจีนก็จะทราบนะครับ จะมีรูป ประกอบอย่างนี้ให้เห็น ก็ วันนี้เป็นวันที่ไปเนี่ยผมไปวัน ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับร้านบ้านร้านรวงค่อนข้างจะปิด กันเกือบหมดเลย ก็ดีฮะก็
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนจักรวรรดิทางหลวงเอเชียสาย 123
เราได้เดินชมอะไรที่ความสวยงาม นะครับ ก็นำมาให้ท่านได้ชมกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ตรงนี้ที่แยกตรงตลาดน้อยนะครับ ที่เป็นหุ่นยนต์ออปติมัสพราม ที่มีกระแสในช่วงนี้นะครับ เลยเก็บภาพมาฝากเล็กน้อย มันก็เป็นหุ่นยนต์นะครับ มันหลายคนก็ ถือโอกาสมาทำคอนเทนต์ สำหรับ นำเสนอให้กับทุกท่านได้ดูกัน เป็นร้านกาแฟที่